เชียร์โชว์แต่ว่าโอ้มันเงาไปหน่อยอันนี้เขาถ่ายรูป ไปอยู่ด้านโซนด้านนู้นหมดเพราะด้านนู้นจะ จริงสวยนะถ้าเลือกมุมดีๆเนี่ยครับมีจุดถ่ายรูปเยอะมาก สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะครับ ในอำเภอลาซื่อเมืองลี่เจียง มณฑลยูนนานประเทศจีนเนี่ยนะครับ ที่เนี่ยค่อนข้างแบบว่าจะเข้ามาไกลนิดนึงนะฮะแล้วก็อยู่ตรงติดภูเขาเลยฮะ ถ้าพูดแล้วก็ผมเห็นลักษณะที่เที่ยวอย่างเงี้ยมันจะเหมือนเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่บ้านเกิดของผมเนี่ยที่แบบว่ามันจะมีที่แบบว่า หลบอยู่ใน ดอยหลบอยู่ในภูเขาพวกเนี้ยฮะแล้วก็คนก็มักจะหามาจนได้นะที่เที่ยวนะครับซึ่งปกติแล้วที่ไทยที่จีนก็เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งแล้วตอนนี้ก็คือเวลาจะหาที่เที่ยวก็ ดูทางมือถือเอานะครับบางคนก็ดูทางพวก Instagram บางคนก็ดูจากคนที่แชร์มาถูกไหมฮะซึ่งวันนี้ก็เหมือนกันครับ ที่เที่ยวที่เนี่ยเจียวเขาก็หาจากทางมือถือจากทางออนไลน์เหมือนกันนะครับเพราะว่าเข้ามาลึกมาก แล้วก็ ช่วงเนี้ยคนยังไม่ค่อยมานะฮะเพราะว่าใกล้ตรุษจีนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอาจจะ ไม่ได้พูดมากเท่าไหร่นะให้ดูอย่างเดียวเน้นดูเลยแล้วกันนะครับ จุดที่สถานที่ท่องเที่ยวนี้อยู่นะครับ ก็มันจะขึ้น ดอยหรือว่าขึ้นภูเขามานิดนึงนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเวลาที่ดูเนี่ยจะเห็น landscape นะครับ หรือว่า ทิวทัศน์ด้านนู้น นะฮะที่เป็นทะเลสาบลาซื่อนะครับ ซึ่งเป็นทะเลสาบที่ ใหญ่ที่สุดในเมืองลี่เจียงนั่นเองนะครับ อยู่มุมนู้นนะฮะน่าจะเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปบนนี้ดู ไม่รู้ว่ามุมด้านบนเนี่ยจะสวยยังไงนะครับ แต่สิ่งที่ ผมว่าโอเคนะก็คือเขามี จุดที่ ถ่ายรูปหลากหลายรูปแบบฮะ แล้วก็เน้นไปที่สีชมพูเป็นส่วนใหญ่ นะครับ แต่ว่า อาจจะเพราะว่าผ่านช่วงโควิดมานะครับ ก็เป็น2 ปีแล้วอะโควิดนะฮะ เขาเลยไม่ได้ทำการ รีโนเวทนะครับ หรือว่าบูรณะ ดังนั้นเนี่ย ที่ผมเห็นเนี่ยที่มีปัญหาก็คือสีครับ สีมันจะลอก นะครับ แล้วก็ บางทีมันจะมีความเก่าของมันอะสีลอกสีหลุดบ้าง นะครับ แต่โดยภาพรวมประมาณ 80% ก็ยังสวยอยู่ฮะ คุณดูสระน้ำนะฮะ ไหนๆมาถ่ายของสวยก็ต้องให้ดูของไม่สวยด้วยถูกไหม <laughs> จะได้รู้เนี่ยสระน้ำเขาก็ยังไม่ได้ทำความสะอาด นะครับ แล้วก็ตอนนี้นักท่องเที่ยวที่ตอนนี้ที่มาอยู่ข้างในเนี่ยมีแค่ กลุ่มของผมแค่นั้นนะฮะ แต่เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มอีกหรือเปล่า ตรงด้านนู้นที่เมื่อกี้ผมถ่ายให้นะครับ เป็นร้านเหมือนพวก ร้านเครื่องดื่มร้านกาแฟพวกนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ ปกติแล้วหลังคาเนี่ย มันจะต้องเป็นสีออกเทาดำๆจำได้ไหมฮะ สไตล์แบบสถาปัตยกรรมโบราณของลี่เจียง นะแต่ว่าตอนนี้เขาทามาเป็น สีชมพูหมด แต่ว่าสีชมพูเริ่มอ่อนไปเกือบเป็นสีขาวแล้วเพราะว่าโดนแดดนะโดนแดด สาดมันนะครับ สีมันเลยอ่อนลงไป อยู่มุมนี้ ก็จะทำให้เห็น หลายๆอย่างเพราะมันสูง นะครับเนี่ยลองดูตรงนี้ เนี่ยฮะ สำหรับ คนอื่นๆที่มากับผมเนี่ย <laughs> ไปอยู่ด้านโซนด้านนู้นหมดเพราะด้านนู้นจะ มีมุมให้ถ่ายเยอะนะครับ ผมจะลองซูมเข้าไป นะมีคนเดินอยู่นั่นคือพ่อของเจียวฮะ พ่อของเจียวกำลังเดินอยู่ไม่รู้ว่าคนอื่นหายไปไหนกัน นะฮะตรงนั้น แวบๆตรงนั้นเป็น พี่เฉินนะครับที่เป็นพี่เลี้ยง กำลังสะพายน้องซัมเมอร์อยู่ นะเริ่มโผล่มาละเริ่มโผล่มาละเริ่มโผล่มาหลายๆคนละเขาไปถ่ายรูปกันอยู่บริเวณนู้นฮะ เดี๋ยวผมค่อยไปบริเวณนู้นเดี๋ยวผมถ่ายแถวๆนี้ก่อนนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูครับว่า ติดเขาเลยนะฮะ ติดเขาเลยไม่ใช่ติดอะขึ้นมาด้วยขึ้นมานิดนึงเลยด้วยซ้ำนะครับ ถ่ายให้ดูทิวทัศน์ทั้งหมด บ้านแถวๆนี้ก็จะเป็นบ้านของชาวบ้านหมดเลยครับ แถวนี้ไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวเลยมีแค่ที่นี่ที่เดียวนะฮะมุมนี้จะเห็นชัดเจนนะครับสำหรับทะเลสาบลาซื่อด้านนู้นนะครับ สวยไหมฮะผมลงมาจากเมื่อกี้ครับเดินลงมาแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น จุดถ่ายรูปพวกนี้นะครับที่มีปีกขนนกอะไรบ้าง นะฮะ เวลาถ่ายรูปก็ สามารถ หลบ ความที่ มีความสีลอกมีอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยพอได้อยู่เพราะว่า มันมีปัญหาแค่บางจุดเท่านั้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังถ่ายได้อยู่นะฮะเห็นไหมฮะ อ๋อที่จริง ตรงนี้เนี่ยสงสัยตอนคืนเปิดไฟมันมีไฟระยงระยางอยู่ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่เป็นกระจกนะครับเห็นบ่อน้ำที่จริงถ้าบ่อน้ำเต็มนี่ก็จะสวย มองไปตรงนี้นะครับ นี่เป็นพิงค์แพนเตอร์ ตรงนี้ก็มี ปีกนกอีกจุดหนึ่งนะครับ นะฮะฉาก เนี่ยเป็นไงถ่ายรูปแล้วจะสวยนะตรงนี้นะฮะ ทีนี้ก็นะครับ ถังน้ำมันนะจุดเติมน้ำมันถ่ายรูปกันนะฮะ <laughs> อยากมาถ่ายกันไหมเนี่ย จุดนี้มีอ่าง นะครับอ่างที่จำลองจากุชี่มานะครับเอาไว้ถ่ายเห็นไหมถ้าถ่ายอย่างเงี้ย นะครับ มันต้องหามุมถ่ายนิดนึงนะฮะ ที่จริงสวยนะถ้าเลือกมุมดีๆนะครับ นี่มีเบียร์มาตั้งให้มันดูเหมือนแบบ อยู่ ดื่มท่ามกลางหนองน้ำนะฮะ แล้วตรงนี้เหมือนสภาพเป็นกรงนก นะครับลงไปตรงนั้นก็ได้ นะฮะมีเก้าอี้ ให้พักผ่อนเหมือนชายหาด โอเคเดี๋ยวผมจะ เดินไปหาพวกเขาหน่อย นะครับ เดี๋ยวอันนี้มุมใกล้นิดนึงนะครับอันนี้ก็ ลงมานั่งเล่นกันตรงนี้ได้ อันนี้บ่งบอกเลยครับว่าก่อนหน้านี้คนเยอะเพราะเจียวบอกว่าคนก็มาเยอะนะเนี่ยเห็นรีวิวดีครับ แต่ว่าตอนนี้มีปัญหานิดนึงเห็นไหมตรงนี้ก็มีคราบน้ำ ที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเท่าไหร่ พวกสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยถ้าไม่มีคนเที่ยวมันก็จะ มีค่าใช้จ่ายสูงเนาะเพราะว่ามันจะเป็นพวก การเขาเรียกว่าอะไรการบำรุงรักษาที่มันจะต้องมีทุกเดือนทุกเดือนเนาะสงสัยตอนนี้ไม่ได้บำรุงรักษา <laughs> เป็นปีๆแล้วดูอย่างเงี้ยนะสภาพ เอ๊ะ มีลายเฟรนตรงนี้ด้วย <laughs> มีเจ้านี่ด้วยนะฮะ Pink Panther นี่จะมีหลายจุดนะเพราะมันบ่งบอกถึงความเป็นชมพูนะฮะ ที่นี่จะเน้นสีชมพู หนวดหลุด เนี่ยบริเวณนี้จะ ถ่ายรูปได้ดีนะ สวยฮะ สวยสวยผมว่าสวยนะ ถ้าเขาบูรณะ ปรับปรุงให้ดีกว่านี้นี่จะสวยมากเลย เพราะว่ามันเห็นตรงทะเลสาบตรงนั้นด้วยครับ เป็นฮะสำหรับ พิษโควิด -19 นะครับหรือว่าไวรัสโคโรนาเนี่ยทำให้ สถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะ ที่ไหนก็ตามบนโลกนี้นะฮะ ก็อยู่กันแทบจะไม่ได้บางที่ต้องปิดไปเลยนะครับก็ถือว่า เป็นอะไรที่ต้องวัดทั้งใจวัดทั้งเงินในกระเป๋าถูกไหมฮะ ถ้าใครที่เงินหนาหน่อย นะครับแล้วก็เงินเย็นๆหน่อย ก็อาจจะพออยู่ได้แต่ว่าเหมือนกับที่เนี่ย พนักงานก็ แทบจะไม่เหลือเลยนะครับ แน่นอนก็ต้องเกิดการปลดพนักงานใช่ไหมเพราะว่าคนมันไม่มาเที่ยวอะนะแล้วเขาก็คงปล่อยไว้อย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าที่เนี่ยใช้เงินธนาคารนะฮะ รับรองว่าตอนนี้ต้องประกาศขายแล้วล่ะนะแต่ตรงนี้เขาไม่ได้ประกาศขายเมื่อกี้เห็นเจียวเขาบอกว่า ไม่ใช่ของคนที่ลี่เจียงทำครับเป็นคนต่างเมืองเข้ามาลงทุนทำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ครับ นี่เห็นไหมครับเขาก็พยายามทำจุด ถ่ายรูปอยู่หลายจุด นะฮะแล้วก็เขาก็มีบอกด้วยฮะ ว่าไอตัวกระบองเพชรเนี่ยมันเป็น พันธุ์อะไรนะเขียนภาษาจีนไว้พันธุ์อะไรเม็กซิโกโอเอซิสนะครับ อะไรเซโนริต้าอะไรไม่ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะเขาบอกว่า เขาก็บอกเนี่ยก็ เหมือนเป็น ที่ถ่ายรูปแล้วก็ให้ความรู้ไปด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะพวกดอกพวกอะไรเนี่ยแห้งหมดแล้วเนี่ย อันนี้เสียดายเลยเนี่ยผมว่าตอนที่เขาถ้าเขาได้บำรุงรักษาเนี่ยตรงนี้จะสวยมากตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้เยอะเลยแต่ตรงนี้แห้งเหือดหมดแล้วฮะ เนี่ยแห้งหมดฮะ นี่แห้งหมดเลยครับ นะฮะแต่ว่ากระบองเพชรเนี่ย เหมาะสมมากครับยังไงก็ไม่แห้งนะ <laughs> ยิ่งแห้งยิ่งดี นะฮะ จุดถ่ายรูปสวยมากครับ อ๋อมีอันนี้ครับที่ยังเขียวอยู่ฮะเพราะว่าเป็นต้นไม้ปลอมครับ <laughs> ต้นไม้ปลอมยังเขียวอยู่ เนี่ยครับมีจุดถ่ายรูปเยอะมาก ตอนนี้เท่าที่นับได้ตั้งแต่มานี่ก็น่าจะ 20-30 จุดได้แล้วนะครับตรงนี้ก็สวยฮะ เหมือนทัชมาฮาลนะครับ คือเขาพยายาม ทำหลายๆรูปแบบรวมกัน จะมีสีฟ้าเล่นตัดกับสีชมพูนิดๆหน่อยๆนะฮะ ประมาณสัก 5% นะแต่ส่วนใหญ่จะ 80% เป็นสีชมพูครับ นี่แม่ อุ้มหลานอันนี้หลานอีกคนหนึ่งฮะ หลานอีกคนหนึ่งลูกพี่สาวนะหลับ ต้นนี้ก็ดูธรรมชาติดีครับ เขาเอา คำภาษาอังกฤษอะ smile นะครับอะไรไม่รู้ว่าคำที่มันเป็นคำบวกๆหน่อย มาติดตรงต้นนี้นะฮะ สวยดีฮะ เดี๋ยวลองอ่านคำนี้นิดหน่อยๆดูนะครับ นะฮะมีจุดนั่งพักโอ้ตรงนี้ก็นั่งสบายนะ นั่งสบายฮะอยู่ได้ทั้งวันเลยครับถ้ามาที่นี่นะอยู่ได้ทั้งวัน เปลี่ยนจุดไปมาได้เลยนะครับ ให้อุ้มเหรอสนุกไหมคะ นี่น้องสโนว์ฮะ สงสัยเดินขึ้นมาแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหรอ เหนื่อยไหม เหนื่อยอ๋อเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
抱我。
这个
爸爸，哦，爸爸，哦，
不要这个，不难受啊！
爸爸，哦，
两只手分开，两个
妈妈。
不要走呀！好，好手了，我都看怕了。
อืม อืม ซีซีเริ่มถ่ายรูปฮะ อืม
啊，
ซอส
你因为太怎么说怎么说慢子？
爸爸，
造型没白呀。
爸爸，哦，
啊，可以可以，这种可以。
爸爸，
啊，一定让拍一下。
爸爸，哦，
等一下，妈妈。
爸爸，哦。
你也是看看，不要看我。
อ๋อที่จริงบริเวณเนี่ยจะเป็นน้ำข้างล่างหมดนะ จะสวยมากเลยฮะ คนชอบเยอะ คนชอบ ซีซีกำลังยุ่งครับเมื่อกี้หายตัวไปนะฮะเพราะว่าซีซีไปถ่ายรูปมาได้กี่รูปนะซีซี40 กว่ารูปใช่ไหม 40 กว่ารูปนะฮะเพราะว่าตอนนี้ได้มือถือใหม่นะครับเพราะว่าพี่สาวเขาให้ซีซี อันนี้เป็นมือถือแบบเป็นทางการเครื่องแรกของซีซีอ๋อนี่ซีซีโชว์แต่ว่าโอ้มันเงาไปหน่อยอันนี้เขาถ่ายรูปสโนว์นะฮะ
小鬼，
สวยสวยสวย
อันนี้大姨。
โอเคถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมมีคลิปแบบนี้ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะครับซึ่งตอนเนี้ยเป็นชีวิตส่วนตัวที่ผมอยู่ในประเทศจีนนะครับซึ่งอยู่มานานแล้วเพราะว่าติด เรื่องโควิดนี่แหละกลับไทยยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ <laughs> ทีซีจะไปก่อนละ <laughs> โอเคแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมจะมี คลิปเกี่ยวกับสอนพวกขายของออนไลน์หาเงินออนไลน์นะครับสั่งของจากจีนนะครับพวก หารายได้เสริมอาชีพเสริมพวกนี้โอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่าลืมติดตามกันทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ